รถถังเบา Stingray รุ่นที่ประจำการในประเทศไทย ถือเป็นบทสำคัญในประวัติศาสตร์ของยุทโธปกรณ์หุ้มเกราะยุคใหม่ ซึ่งเน้นความเร็วความคล่องตัวและความยืดหยุ่นมากกว่าพละกำลังและเกราะที่หนาแน่น เดิมทีรถถังรุ่นนี้ได้รับการพัฒนาโดยบริษัทคาดิลแลกเกตซึ่งเป็นบริษัทในเครือของ Textron ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โดยเป็นโครงการส่วนบุคคลที่ออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการระดับโลกของยานเกราะที่มีน้ำหนักเบา เคลื่อนย้ายทางอากาศได้และมีต้นทุนที่คุ้มค่าแม้กองทัพสหรัฐอเมริกาจะไม่ได้เลือกนำเข้าประจำการแต่กองทัพบกไทยมองเห็นศักยภาพของรถถังรุ่นนี้ว่าตรงกับความต้องการในการปฏิบัติการในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งมีภูมิประเทศที่ซับซ้อนและหลากหลาย ประเทศไทยจึงกลายเป็นประเทศเดียวที่จัดซื้อและนำรถถังเบา Stingray เข้าประจำการจำนวนประมาณ หนึ่งร้อยหก คันถือเป็นก้าวสำคัญทางยุทธศาสตร์ของกองทัพไทยที่เลือกใช้ยุทโธปกรณ์ที่สอดคล้องกับความต้องการเฉพาะในภูมิภาค โดยมีจุดประสงค์เพื่อนำมาใช้ในภารกิจลาดตระเวน การสนับสนุนทหารราบและการจู่โจมแบบรวดเร็วในภูมิประเทศที่ยากต่อการเข้าถึง เช่นพื้นที่ป่าเขาและชายแดนห่างไกล ตัวถังของ Stingray ถูกสร้างขึ้นจากแผ่นเหล็กเชื่อม มีคุณสมบัติป้องกันกระสุนขนาดเล็กและสะเก็ดระเบิดได้รอบทิศทาง แม้จะไม่ใช่รถถังที่ออกแบบมาเพื่อต่อสู้กับรถถังหลักโดยตรง แต่จุดเด่นอยู่ที่ความคล่องตัวและขนาดที่กระทัดรัด ด้วยน้ำหนักเพียงประมาณ ยี่สิบสอง ตันทำให้สามารถขนส่งทางอากาศได้ด้วยเครื่องบิน ซี หนึ่งร้อยสามสิบ Hercules ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งกับยุทธศาสตร์เคลื่อนย้ายรวดเร็วของกองทัพบกไทย เครื่องยนต์ดีเซล ดีทรอยต์ดีเซล แปด วี เก้าสิบสอง ที เอ ให้กำลังสูงสุด ห้าร้อยสามสิบห้า แรงม้าทำงานร่วมกับระบบเกียร์อัตโนมัติของอลิสันทำให้รถถังสามารถทำความเร็วได้ถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและมีสมรรถนะดีเยี่ยมในการลุยพื้นที่ขรุขระ ด้วยระบบกันสะเทือนแบบแท่งบิด torsion bar ทำให้สามารถดูดซับแรงกระแทกและรักษาความมั่นคงขณะเคลื่อนที่ในภูมิประเทศที่หลากหลายอย่างในประเทศไทยได้อย่างดีเยี่ยม อาวุธหลักของ Stingray คือปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร รุ่น แอล เจ็ด เอ สาม ซึ่งผลิตโดย Royal Ordnance จากสหราชอาณาจักรเป็นปืนที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางจากกองทัพ เอ็น เอ ที โอ ด้วยความแม่นยำและความน่าเชื่อถือ ปืนกระบอกนี้ติดตั้งบนป้อมปืนที่มีระบบรักษาเสถียรภาพ ทำให้สามารถยิงได้แม้ขณะเคลื่อนที่ โดยสามารถใช้กระสุนมาตรฐาน เอ็น เอ ที โอ ได้หลายประเภท เช่นกระสุนเจาะเกราะ เอ พี เอฟ เอส ดี เอส กระสุนระเบิดแรงสูงฮีทและกระสุนแรงกระแทก เอช อี เอส เอช ซึ่งเพิ่มขีดความสามารถในการโจมตีทั้งเป้าหมายหุ้มเกราะและเป้าหมายเบา นอกจากปืนใหญ่หลักแล้วยังติดตั้งปืนกลร่วมขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลขนาดนิ้วแบบ เอ็ม สอง บนหลังคารถเพื่อใช้ต่อต้านทหารราบรถเบาหรือแม้แต่เป้าหมายอากาศยานระดับต่ำ ป้อมปืนสามารถหมุนได้รอบ สามร้อยหกสิบ องศา และมีมุมยกปืนที่เพียงพอต่อการต่อสู้ทั้งในพื้นที่เมืองและพื้นที่สูงชัน ระบบควบคุมการยิงของรถถังแม้จะไม่ได้ล้ำสมัยเท่ารถถังรุ่นใหม่ แต่ก็มีองค์ประกอบพื้นฐานที่สำคัญ ได้แก่ระบบวัดระยะด้วยเลเซอร์คอมพิวเตอร์คำนวณวิถีกระสุนและกล้องตรวจจับความร้อนสำหรับการรบในเวลากลางคืน สิ่งเหล่านี้เพียงพอสำหรับภารกิจของรถถังในระดับนี้ และยังถือว่าเป็นความก้าวหน้าสำหรับยุคสมัยที่รถถังรุ่นนี้ถูกพัฒนาขึ้น ภายในรถถังประกอบด้วยพลประจำรถจำนวน สี่ นายได้แก่ผู้บังคับการพลยิงพลบรรจุกระสุนและพลขับผู้บังคับการมีช่องส่องแบบพาโนรามาสำหรับการตรวจสอบสถานการณ์รอบตัว พลยิงทำหน้าที่ควบคุมระบบอาวุธ พลบรรจุทำหน้าที่บรรจุกระสุนด้วยมือ ส่วนพลขับอยู่ในส่วนหน้าของรถโดยมีมุมมองชัดเจนและอุปกรณ์นำทางครบถ้วน การออกแบบภายในเน้นความสะดวกสบายต่อพลประจำรถ การซ่อมบำรุงที่ง่ายและการฝึกที่ไม่ซับซ้อน ในช่วงหลายปีที่ผ่านมากองทัพบกไทยยังคงบำรุงรักษาและปรับปรุงรถถัง Stingray อย่างต่อเนื่อง โดยมีการดำเนินโครงการยืดอายุการใช้งาน เช่นการเปลี่ยนระบบอิเล็กทรอนิกส์การเสริมเกราะเพิ่มเติมแบบติดตั้งภายนอก และการปรับปรุงระบบช่วงล่างเพื่อให้รองรับการใช้งานในระยะยาว แม้จะยังไม่ถึงขั้นรถถังยุคใหม่ แต่ก็เพิ่มประสิทธิภาพและความอยู่รอดในภารกิจปัจจุบันได้อย่างชัดเจน สิ่งที่ทำให้ Stingray รุ่นไทยมีความโดดเด่นคือความยืดหยุ่นในการใช้งาน กองทัพบกไทยนำรถถังรุ่นนี้ไปใช้ในหลากหลายภารกิจ ทั้งภารกิจลาดตระเวนการฝึกซ้อมทางทหารร่วมกับพันธมิตร การสนับสนุนประชาชนในสถานการณ์ฉุกเฉิน เช่นน้ำท่วมและการรักษาความปลอดภัยตามแนวชายแดน ความสามารถในการเคลื่อนที่ผ่านถนนแคบ พื้นที่ทุรกันดาร และภูมิประเทศหลากหลายของประเทศไทย ทำให้รถถังรุ่นนี้เป็นหนึ่งในกำลังหลักที่ยากจะทดแทน รถถังรุ่นนี้ยังถือเป็นสัญลักษณ์ขององค์การตัดสินใจทางยุทธศาสตร์ที่เหมาะสมกับความต้องการในประเทศ มากกว่าการพึ่งพาอาวุธจากประเทศมหาอำนาจโดยตรง การเลือกใช้รถถัง Stingray สะท้อนถึงแนวคิดในการเลือกซื้อยุทโธปกรณ์ที่ตรงกับลักษณะการรบและภูมิประเทศที่แท้จริงของไทย ซึ่งรวมถึงการรบแบบไม่สมมาตรการลาดตระเวนแนวชายแดนและการสนับสนุนภารกิจด้านความมั่นคงภายใน รถถัง Stingray ยังเป็นส่วนหนึ่งขององค์การฝึกคอบราโก ซึ่งเป็นการฝึกร่วมทางทหารระดับนานาชาติระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกา การมีส่วนร่วมของรถถังรุ่นนี้ช่วยยืนยันถึงขีดความสามารถในการทำงานร่วมกับยุทโธปกรณ์ของชาติพันธมิตร ทั้งในอาเซียนและประเทศตะวันตก และยังเปิดโอกาสให้กองทัพไทยได้พัฒนาแนวทางการใช้งานรถถังในรูปแบบปฏิบัติการร่วมหลายเหล่าทัพ แม้จะมีข้อวิจารณ์เกี่ยวกับการป้องกันที่ค่อนข้างเบา แต่สิ่งนี้ก็เป็นข้อแลกเปลี่ยนเพื่อให้ได้มาซึ่งความเร็วและความสามารถในการเคลื่อนย้ายอย่างรวดเร็ว ซึ่งกองทัพบกไทยได้วางยุทธศาสตร์ไว้โดยไม่ให้รถถัง Stingray ทำภารกิจลำพัง แต่มักประจำการร่วมกับทหารราบโดรนลาดตระเวนและระบบยิงสนับสนุนทางอ้อมเพื่อเพิ่มความอยู่รอดและประสิทธิภาพในการรบแบบผสมผสาน ประวัติการใช้งานจริงของรถถัง Stingray ในไทยอาจไม่ได้มีบทบาทในสงครามใหญ่ระดับนานาชาติ แต่ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงประสิทธิภาพในการปฏิบัติการจริง ทั้งในด้านการป้องกันชายแดน การฝึกซ้อม การควบคุมสถานการณ์ภายในประเทศ และการสนับสนุนภารกิจด้านมนุษยธรรม สำหรับอนาคตของ Stingray ในไทยนั้น ขึ้นอยู่กับการบูรณาการเทคโนโลยีใหม่เข้าไป เช่นระบบเล็งเป้าหมายด้วย เอ ไอ การเชื่อมต่อกับโดรนลาดตระเวน และแม้กระทั่งแนวคิดในการใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าแบบไฮบริด ซึ่งสามารถเพิ่มระยะทางลดเสี่ยงแอร์ละลายเซนความร้อนได้แนวทางเหล่านี้แสดงถึงความพยายามของกองทัพไทยในการพัฒนาแพลตฟอร์มเดิมให้ยังคงทันสมัย การบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่องของรถถังรุ่นนี้ยังส่งเสริมการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในประเทศ โดยมีการร่วมมือกับภาคเอกชนของไทยในการผลิตอะไหล่ การสนับสนุนทางเทคนิคและการออกแบบชุดอัปเกรดในประเทศ ทำให้ประเทศไทยลดการพึ่งพาต่างชาติ และเพิ่มความมั่นคงทางยุทโธปกรณ์ สุดท้ายแล้วรถถังเบา Stingray ในแบบฉบับไทยคือเครื่องยืนยันว่ายุทโธปกรณ์ที่มีความยืดหยุ่นคล่องตัวและเหมาะกับลักษณะการรบของประเทศนั้นๆย่อมมีคุณค่ามากว่าการเลือกใช้เทคโนโลยีที่ซับซ้อนแต่ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงของสนามรบ ในกองทัพบกไทย Stingray ไม่ได้เป็นเพียงแค่ยุทโธปกรณ์หนึ่งชิ้น แต่คือกำลังหลักที่ยังคงมีบทบาทสำคัญต่อความมั่นคงของชาติอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่วันแรกที่เข้าประจำการจนถึงวันนี้